วันนี้โชคดีมากครับ ผมได้เจอ เรียกว่า chocolate lover แล้วก็กลายมาเป็น chocolate maker นะครับ คุณตั้นนะครับเอ่อช่วยแนะนำตัวจริงนิดนึงครับ
อ๋อผมธนพัฒน์สุขมงคลนะครับผมเอ่อ เป็นเหมือน chocolate maker ครับแล้วก็เป็นเหมือน founder ของ ChocoSabai แบรนด์
อืม
ช็อกโกแลตคราฟต์เพื่อสุขภาพครับ
โอ้โหชัดเจนเลยนะ อันนี้คือชัดเจนเลยนะ
ใช่ ใช่ครับเล็งเป็น product ที่ว่าคนสามารถทานได้ทุกวันโดยไม่รู้สึกผิดได้ครับแล้วก็ใช้โกโก้ที่ปลูกที่ไทยครับก็จะเป็นการชูอุตสาหกรรมโกโก้ไทย
อืมอืมถามประวัติส่วนตัวนิดหน่อยครับ ก่อนที่มานั่งทำตรงเนี้ย ทำอะไรมา
เอ่อผมเป็นนักเรียนเอ่อ food science ครับจากอังกฤษ พอพอจบเอ่อมาแล้วกลับที่ไทยครับก็ได้ ลองชิมช็อกโกแลตของไทยครั้งแรกแล้วก็ปรากฏว่ามันมี
อืม
tasting note ที่แตกต่างกันมาก จากที่ผมเคยชิมมาก่อนของเบลเยียมจากแบรนด์อื่นๆที่ผมอยู่ไปต่างประเทศ
อืม
ผมเลยอยากจะรู้ สาเหตุครับแต่ก็ได้มาเจอเรื่อง craft community เรื่องการซอสวัตถุดิบแล้วก็เรื่อง การที่ทำโกโก้เป็น natural process ซึ่งก็คือจะเก็บรสชาติที่เป็นธรรมชาติของโกโก้แล้วก็ความความ unique ของโกโก้ ที่ ที่ปลูกในไทยครับผมเลยผมอยากจะทำเป็นสินค้าแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ที่ผมเรียนมาก็จะมีเรื่องทฤษฎี เรื่องเอ่อ สารต้านอนุมูลอิสระครับก็คือว่าพอยิ่งทานแล้วจะยิ่งดีต่อสุขภาพครับโกโก้ก็มีมีคุณสมบัติในการเอ่อ
อืม
ทำให้ บำรุงหัวใจครับบำรุงลิ่มเลือดเอ่อบำรุงสมองมีหลายหลายสรรพคุณนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าแบรนด์ที่ว่า ใช้ช็อกโกแลตเป็นขนมครับจะทำให้ สารต้านอนุมูลอิสระครับมันลดลงน้อยกว่าตัวคราฟต์โกโก้ครับเพราะว่าตรงนั้นเขาต้อง
อืม
source มาจากหลายประเทศนะครับทำให้ เอ่อเขาต้องผ่านตัวโกโก้ครับต้องผ่าน เอ่อ ขั้นตอนชื่อว่า Dutch process
อ่า
อาจจะเคยได้ยินกันนะครับก็อยู่แบบโกโก้ดัตช์อะไรพวกนี้ครับ Dutch process ก็คือเอ่อเป็นการใช้ด่างเพื่อ ทำให้โกโก้สีกับเอ่อรสชาติเสถียรขึ้นครับก็คือจะไม่เปรี้ยวเท่าครับแต่ว่า จะทำให้ลดกลิ่นของตัวโกโก้ครับและลดสารต้านอนุมูลอิสระไป หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วแต่ความ
อื ม
ความแรงของการ dutching ครับบางบางโกโก้แบบดัตช์จะเข้มเลยครับแบบว่าสีดำเลยก็นี้ จะแทบไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระเลยครับทำให้
อืม
ทำให้เอ่อผมเอ่ออยากจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ natural process มากขึ้น แล้วก็ที่บำรุงต่อสุขภาพผมเลยคิดค้นแบบนี้ขึ้นมาเป็นโกโก้ที่เป็นช็อกโกแลตที่ไร้น้ำตาลครับอันนี้ดาร์กช็อกโกแลตไร้น้ำตาลของผมจากจังหวัดจันทบุรีแล้วก็นี้
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีรสนมเป็นดาร์กช็อกโกแลต
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเป็นเอ่อดาร์กช็อกโกแลต เอ่อ plant based อันนี้นมพืชนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็ใช้เป็นนมข้าวหอมมะลิไทยเอ่อนม
อืม
ข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ soy corn coconut ผมก็ คิดสูตร blend ออกมาเพื่อให้มันนัวครับ ก็ให้ความอร่อย
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่ทานนมไม่ได้
ช็อกโกแลตกับในประเทศอังกฤษ เป็นเป็นไงครับมันแพร่หลายขนาดไหนอ่ะ
ก็จะมีแบรนด์ที่นำก็คือ Cadbury ครับ Cadbury ก็จะเป็นช็อกโกแลตนมครับส่วนใหญ่ก็จะ เป็นฉลากสีเอ่อสีม่วงครับ
อืม
ก็จะขายเป็นแบบสไตล์ลูกอมมากกว่าครับ ก็จะมีความหวานมาก
อืม
แล้วก็มีเป็นเป็นช็อกโกแลตนมครับ
อืม
เราก็จะมีการที่ผมสนใจเรื่องช็อกโกแลตอีกอย่างหนึ่งคือผมได้ศึกษาเรื่อง เอ่อการขั้นตอนการทำช็อกโกแลตทางทฤษฎีด้วยครับ
อ่า
ก็เรียนจากตัว Cadbury ครับ เรื่อง เอาว่าวัตถุดิบนี่มันทำปฏิกิริยาด้วยกันยังไงบ้างในแต่ละขั้นตอนในการทำช็อกโกแลตครับแล้วมี additive อะไรที่ใส่
อืม ครับ
เพื่อให้ช็อกโกแลตมีแบบว่า เอ่อ texture ของมันมีความแข็งของมัน หรือว่ามีความแบบนุ่มละลายในปากได้ มันมีเทคนิคอะไรในอุตสาหกรรมบ้าง
ครับ
อ่าครับผมก็ได้ไปศึกษามาแล้วก็อยากที่จะใช้อันนี้เพื่อพัฒนาเอ่อช็อกโกแลตไทยให้เราปลายน้ำเราแข็งกว่าเอ่อแข็งหรือไม่ก็เทียบเท่าของต่างประเทศ
อืม
แข็งกว่าหรือเทียบเท่า
ให้ได้มาตรฐาน
ใช่ครับแล้วก็ได้มาตรฐานโลก
ไปสู้กับเขาได้เลย อ่าครับครับ
พอคิดว่ายืนบนเวทีโลกได้ครับ เรื่องรสชาติแล้วก็เรื่องคุณภาพของเราก็น่า ก็สะอาดมากกว่าด้วยครับ บางเจ้าโดนฟ้องครับเพราะว่ามีโลหะหนักที่อยู่ใน ตัวช็อกโกแลตนะครับ
ครับ
ได้ได้ทดสอบมาครับอันนี้ก็คือมันเกิดจากธรรมชาติ เพราะว่ามันมันก็มีอยู่ในดินแล้ว แต่เป็นการที่เขาไม่ได้คัดออก
อืม
แล้วทำให้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในปลายทางครับ มีพวกนี้สูงครับ ถ้าคนที่เป็นทารกหรือว่าคนที่ทานช็อกโกแลตเยอะเรื่อยๆ
ครับ
เขาจะสะสมในร่างกายครับ ก็จะมีแบบพวกปรอท
อืม
พวกแคดเมียม พวกเอ่อ ตะกั่วครับ ตะกั่วกับเอ่อแคดเมียมจะเป็นหลักๆ ที่ว่าอยู่ในช็อกโกแลตได้ครับ
นี่คือโลหะหนักซึ่งอยู่ไปนานๆสะสมไปนานๆก็จะเกิดเอฟเฟกต์
ไม่ดีต่อสุขภาพครับ ไม่ดีต่อระบบประสาท
อืม
แล้วก็หลายๆอย่างการ การเจริญเติบโตของเอ่อเด็กครับ
ครับครับ
แต่ผมก็เลยไปเพิ่มเอ่อมาตรฐานอีกแบบ ก็คือผมไปทดสอบแลบด้วยครับ แต่ละทุกทุกสินค้าผมก็ดูเรื่องโลหะหนักด้วย แล้วก็ของเราก็ไม่มีตะกั่วเลยครับ
อืม
แล้วก็แคดเมียมก็ได้เกินมาตรฐานยุโรปไปเอ่อสักห้าเท่าครับ คือเราจะเป็นผมจะชูว่าช็อกโกแลตไทยเราเป็นช็อกโกแลตที่สะอาด แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
ว้าว
ครับแล้ว
เพราะปกติปกติที่ผ่านมากินช็อกโกแลตมากๆก็โอเคเป็นสิวนะครับ
อ่าครับผม
อ้วน
อืม
นะครับแล้วก็คือคือไม่ดีต่อสุขภาพอ่ะอันเนื่องมาจากว่าน้ำตาลทีนี้มีมีคำถามว่า
น้ำตาลด้วยใช่ครับ
มีคำถามว่า แล้วหวานจากอะไร
อันนี้ผมใช้ตัวอะลูโลสครับ
อืม
จริงๆก็ถือว่าเป็นน้ำตาลนะครับ แต่ว่าร่างกายเราจะไม่สังเคราะห์ครับ แล้วก็ถ้า ที่อเมริกาเขาจะไม่ได้ classify ว่าเป็นน้ำตาล แต่ว่าเป็นสสารที่
อืม
เอ่อเรียกว่า generally recognized as safe ครับก็คือใส่ในอาหารได้คนญี่ปุ่นก็เป็นคนที่คิดค้นนะครับในปี สองพันสิบห้า เป็น เอ่อน้ำตาลที่ค่อนข้างใหม่ แต่พบในธรรมชาติได้ครับพบอยู่ในลูกฟิกลูกเกดครับแล้วก็ในเอ่อ ในพวกหญ้าครับพวก wheat เอ่อสายพันธุ์นี้ครับจริงๆมันเป็นน้ำตาลแบบหนึ่งครับแต่ว่า
อ๋อ
สูตรมันเหมือนฟรุกโตสทุกคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องฟรุกโตสก็คือเป็นน้ำตาลผลไม้
ตัว อ่า
นะครับ เอ่อตัวถ้าเขียนสูตรเคมีครับฟรุกโตสกับอะลูโลสมันจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าโครงสร้างไม่เหมือนกันครับ
อืม อืม
ถ้าคิดก็อาจจะเป็นเหมือนมือซ้ายมือขวาของเราครับก็คือเรามีแบบมือเหมือนกันมีโครงสร้างคล้ายกันแต่ว่ารูปร่างมันไม่เหมือนกันทำให้ร่างกายเราไม่สังเคราะห์ครับ
อืม
แล้วก็การที่เราทานมันก็จะมี เอ่อก็คือจะไม่กระทบกับน้ำตาลในเลือด
ครับ
แล้วก็เอ่อแล้วก็อินซูลินด้วยครับแล้วก็สามารถลดน้ำตาลในเลือดหลังมื้อด้วยครับมันจะมีคุณสมบัติเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็เพิ่มการเผาผลาญของไขมัน ตอนเอ่อตอนทานด้วยครับทำให้เป็นคุณสมบัติเป็น functional food
ว้าว
แล้วก็แล้วก็ด้านด้านรสชาติครับก็หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าใช้แล้วจะมีผลด้วยไหมครับผมว่าเป็นอะโลสนี่เป็นน้ำตาลที่ ใกล้เคียงน้ำตาลธรรมชาติมากที่สุดเลยครับในเชิงของรสชาติเพราะว่าพวกหญ้าหวานหรือว่าพวกอัสปาเทมหรือพวก สารให้ความหวานหรือเอริทอลจะมีรสชาติ ที่ไม่เหมือนน้ำตาลครับอย่างเช่นถ้า sugar alcohol มันจะมีรสเย็นๆในปาก หรือว่าถ้าเป็นพวกอย่างอื่นอาจจะมีรสขมตรงปลายมีรสเหล็กอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่อันนี้มันจะจะหวานเป็นเหมือนน้ำตาลเลยครับแค่หวานน้อยกว่าหน่อยถ้าน้ำตาลหวานเป็นร้อยเอ่ออะโลโลสจะหวานเจ็ดสิบ
อ่า อืม
ถ้าเทียบกันนะครับในความหวาน
อืม อืม
แล้วทำเป็นคาราเมลไร้น้ำตาลได้ด้วยครับจะมีแบบว่าความเอ่อคล้ายในเรื่อง เอ่อ property ของตัวสสารครับ
ครับ
ของน้ำตาลทำให้มันเอ่อผมเลยเลือกใช้ในสินค้าผมครับ
อย่างที่คุณตั้นบอกเนี่ยคือความความต้องการก็คือว่าอยากให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถบริโภคได้เลยกินได้กินได้โดยไม่ต้อง
อ่ากินได้ทุกวันโดยโดยไม่รู้สึกผิดเลยครับ
อ่าไม่งั้น
ยิ่งกินยิ่งเอ่อดีต่อสุขภาพครับแล้วก็เพราะจากคุณสมบัติธรรมชาติโกโก้ใช่ไหมครับแล้วก็
แล้ว ครับ
แล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพเหมือนขนมครับเก็บความเป็นคราฟต์แล้วก็เก็บด้านสุขภาพด้วยครับผมนี้จะให้ให้สมดุลกันครับไม่ไม่มีการที่ว่าต้องทนเอ่อ
อืม อืม
ทนทานเอ่อสิ่งที่ไม่ชอบครับอย่างเช่นแบบเอ่อสารให้ความหวานที่ขมๆครับเพื่อสุขภาพผมไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้ครับ
อ่า มองอนาคตว่ายังไงครับมี vision ยังไงบ้าง
ผมเพิ่งเริ่มมาแค่ห้าเดือนเองครับ
ว้าว
พยายามที่จะปั้นให้เอ่อ
อืม
แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ก็อยากจะให้ สินค้าเพื่อสุขภาพต่อผู้บริโภคให้เยอะครับแล้วก็อยากจะชูอุตสาหกรรมโกโก้ครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เป็นหลัก
อืม
ในอนาคตอยากจะทำเป็น product line ที่ให้เป็น gift ได้ครับก็คือเอ่ออาจจะให้ คนที่เรารู้จักแล้วก็อยากให้สุขภาพเขาดีขึ้นแทนที่จะว่าเพราะว่าเราซื้อของฝากให้คนที่เรารักใช่ไหมครับเราก็อยากที่จะให้เขามีสุขภาพดีขึ้นอาจจะมีแบบว่าใส่สมุนไพรเข้าไปเพิ่มหรือจะมีแบบว่าเอ่อ
ครับ ครับ อ่า
เพิ่มสารที่สารวิตามินหรือว่า เอ่ออะไรที่บำรุงสุขภาพได้มากขึ้นนะครับจะเป็นสไตล์แบบนี้ครับ
อืมอืม อ่าเพราะว่าในในเมืองไทยเราก็เรื่องเรื่องของสมุนไพรเรื่องของส่วนประกอบต่างๆก็มีประโยชน์เยอะแยะ
ใช่ครับและมีมีหลัก
ถูกไหมครับ
การทางวิทยาศาสตร์เพื่อบำรุงสุขภาพด้วยครับ
ครับผม อย่าลืมชื่อนะครับ ChocoSabai นะครับทีนี้ต้องถามว่า
ChocoSabai
เฮ้ยเขาอยากชิมแล้วทำไงฮะ เนี่ยคุณดูอยากชิมแล้วทำไงครับ
ชิม หาครับตอนนี้ผมผมเป็น one man show อยู่ครับแต่ก็ตอนนี้ก็พยายามหาเอ่อคนที่สามารถช่วยผมในการขายออนไลน์ได้ตอนนี้ผมมีเป็นสามารถติดตาม Instagram ได้ครับหรือ ไลน์ Official คือ แอท ChocoSabai ครับมีทาง Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ทักมาใน Inbox ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
อืม
อาจจะส่งทาง Grab ก่อนครับ
อ่า
ทาง Grab หรือทางเอ่อทางส่งเย็นก่อนครับ
อ่า
แต่ว่าในอนาคตผมจะทำเป็น Shopee แล้วก็ ไลน์ เอ่อไลน์
น่าเกลียดนะ ถ้าถ้าจะถามเรื่องราคา
Shop นะ ราคาในขณะนี้
น่าเกลียดน่าเกลียดนะ
ผมเพิ่งตั้งมายังไม่มีโรงงานของตัวเองครับแต่ว่าก็เลยทำให้ต้นทุนอาจจะสูงหน่อยครับ
เออ ครับ
บาร์หนึ่งก็สองร้อยยี่สิบครับ
อืมเท่านั้นเอง
เป็น ใช่
ครับ
ถ้าเทียบกับหลายช็อกโกแลตเอ่อคราฟก็บางบางเจ้าก็จะเป็นแบบว่าร้อยกว่าๆนะครับร้อยหกสิบร้อยแปดสิบบางเจ้าก็สามร้อยกว่าๆก็ผมก็อยากจะฮิตเป็นราคาที่ผู้บริโภคสามารถ
อืม
อาจจะลองซื้อได้เพื่อเพื่อชิมครับแล้วก็
อ่า
อาจจะซื้อสม่ำเสมอได้ในอนาคตตอนผมเอ่อทำให้ราคาถูกขึ้นได้ลดต้นทุนได้ครับ
โอเค เขียนชัดเจนนะครับ Product of Thailand ข้างหน้านี้เขียนว่าจันทบุรี
ใช่
Single Origin นะครับ
ใช่ครับในขณะนี้ใช้จากจันทบุรีครับแต่อยากจะใช้จากทุกภูมิภาคในของไทยครับแล้วก็คัดเกรด ด้านสุขภาพด้วยครับ
อยากอยากจะชวนว่าให้ลองชิมทุก ทุกสูตรเลย
อ่าครับผม
แล้วแล้วแล้วค่อยแล้วค่อยมาดูนะว่าเออเราเราอาจจะ favorite ชอบอันนี้เป็นพิเศษอันนี้กินวันจันทร์อันนี้วันกินวันอังคารกินวันพุธก็ได้
ครับ
แล้วก็ไปฝากคนรักคนคนที่เราเคารพนับถืออันนี้ผู้ใหญ่สวอย่างผมก็ทานได้นะ
เอ่อทานได้ครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ชอบเลยครับเอ่อแต่ละรสแต่ละช็อกโกแลตบาร์ก็จะมี
ครับ
tasting note ที่เขียนข้างหลังเอาไว้ครับก็จะอันนี้ก็จะมีแบบว่ามีกลิ่นวานิลากลิ่นจากตัวผงซีเรียลที่ใช้ใช่ไหมครับแล้วก็มีคาราเมลตรงปลายวานิลา
อืม ครับ ครับ อืมอืม
ผลไม้ครับ
อืม
อันนี้ก็จากจันทบุรีก็จะมีแบบว่ารสเปรี้ยวรสเอ่อเปลือกผลไม้รสกาแฟคั่ว
ครับผม
จะมีหลาย characteristic แต่นมน่าจะทานง่ายสุดครับก็จะมีกลิ่นคาราเมลกับเนยตรงปลายด้วยครับ
อ้าว
ก็ แต่ตามที่ตามที่เอ่อชอบหรือที่คุณเคยได้เลยครับกับเอ่อรสชาติที่ช็อกโกแลต
อืมอืม เด็กๆก็ทานได้
เด็กๆก็ทานได้ครับจริงๆนักเรียนนักเรียนก็ซื้อชอบซื้อตัวนมค่อนข้างเยอะครับ
อ๋อ
<laughs> ตอนผมไปออกบูธผมก็เริ่มออกบูธจากที่ตอนแรกก็แกรนด์เซ็นทรัลเอ่อเซ็นทรัลแกนทารา
อ๋อ อ่าฮะ
ที่ที่ข้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับแล้วก็
อ่า
เอ่อเพิ่งออกเซ็นทรัลลาดพร้าวครั้งแรกครับในเดือนนี้ครับ
อืม
แล้วก็จะทำเป็นเอ่องานในอนาคตเรื่อยๆครับ
ช่วงนี้เราก็คือทำการเหมือนโปรโมท สร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ
ใช่เป็นการเป็นการปั้นแบรนด์
อืม
เรื่อยๆก่อนครับแล้วก็ในอนาคตอาจจะอยู่ใน
แล้วก็ แล้วก็ชัดเจนมากนะครับอีกทีที่ว่ามันเราเป็นช็อกโกแลตที่
อ่า ทานได้โดยไม่รู้สึกผิดครับ
อ่า
แล้วก็เป็นคราฟต์ช็อกโกแลตที่ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
ช่วยสนับสนุนเกษตรกรไทยครับ
ใช่ครับ
Product ของประเทศไทยคนไทยก็ต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับแล้วก็อันนี้ถ้าสมมติ
ใช่ครับผม
สั่งซื้อไปแล้วนะครับชิมแล้วมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้เนาะ
ได้เลยครับสามารถมี feedback ได้ครับ
ครับผม
ในการปรับปรุงรสชาติหรือรสชาติที่ ลูกค้าอยากจะเห็นในผลิตภัณฑ์ChocoSabaiในอนาคตครับ
อืมโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีอะไรมีอะไรให้ให้ฝากถึง ชวนคนดู
คนดูก็ อยากจะให้คนดูลองเริ่มชิมอาจจะไม่ใช่ไม่ต้องเป็นแบรนด์ผมก็ได้ครับแต่เป็นคราฟต์ช็อกโกแลตที่ปลูกที่ไทยครับเพราะว่าผมคิดว่าของเรามีเอกลักษณ์ด้านรสชาติครับแล้วก็สามารถยืนบนเวทีโลกได้แล้วจะมีเป็นรสชาติที่หาไม่ได้ในช็อกโกแลตสินค้าที่เป็นขนม
อืม อืม
ทั่วไปครับของเราจะมีแบบบางภาคมีกลิ่นเหมือนผลไม้แบบลิ้นจี่เลยก็มีบางภาคอาจจะมีแบบกลิ่นคั่วถั่วบางภาคจะมีกลิ่นแบบว่า กลิ่นเอ่อน้ำผึ้งเลยครับก็มีความแบบว่า unique ด้านนี้
อืมโอ้โหใจกว้างซะด้วยนะ ไม่ไม่ไม่ได้ชวนกินของตัวเองอย่างเดียวนะฮะชวนกินทั้งตลาดของไทยเลยนะฮะโอเค
ครับต้องพัฒนาอุตสาหกรรมโกโก้ไทยคร
ครับ ครับโอัเคครับขอบคุณครับอีกทีนะครับช็อกโกแลตที่สามารถ
บ
รับประทาน
เอ่อทานได้ทุกวันโดยไม่รู้สึกผิดครับเอ่อ ChocoSabai ครับ
ChocoSabai นะครับโดย
ครับเป็น guilt free indulgence เอ่อโดยโดยเอ่อเอ่อผมตั้นครับ
โอเค ขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมคงต้องสักนิดนึงนะ